啊，
บาตรไตรจีวรถวายพระสงฆ์เจ้าบ้างวัดวาศาสนาบุญทานทำมาลูก
还有曾经供养过这种生活啊，给三宝做的这个供养啊，
ให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิที่ตกค้างอยู่ในพื้นที่ที่นี้ทั้งหมดนะ
就是回向给所有这一片疆域的众生们，回向给所有一切勤快的勤练。
มีส่วนนี้ทั่วกันลูกนะ ขยันน้ำเหลียวไปหน่อย ที่นี่มีเยอะแยะมากมายตกค้างนะ
这里太多了，就是在这里的一些众生，
ให้ก็พ้นจากทุกขเวทนาหน่อย
从从这种苦受中解脱出来。
แล้วสิ่งที่สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันเลยลูกดับล้างช่วยไปด้วยเลย
那些无关于不和不复的同步的共同一起熄灭清洗吧。
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันเลยดับล้างช่วยไปด้วยเลยลูก
那些跟不和不复共同同步的帮助着熄灭清洗吧，孩子。整个村子都死掉了，上万的
เชิญเขาว่าใช้กรรมกัน
人，就是受业的那种时候。
ที่นี่มันเป็นหมู่บ้านสมัยเก่า
那过去它是一个村子，一个
รุ่น นั่นแหละรุ่นสมุไรรุ่นหลังๆที่เราผ่านผ่านมาทั้งหมดไปยุคเดียวกันหมด หมู่บ้านตรงนี้เมืองตรงนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกทำลายด้วย
城市啊、城镇啊，还有疆域啊，这些可能都是共同的吧，就是曾经被破坏过，
ยุคก่อน แล้วก็อยู่กันเยอะอยู่กันเป็นหมื่นก็โดนเผาโดนทำลายหมดเลย
居住过很多的人，然后被伤害啊，被杀害。
นี่ภาคที่เขาก็ยังอยู่อยู่
那
เวทนาโดนเผาอย่างไรเขายังรู้สึกอย่างนั้นอยู่ปัจจุบันดังนั้น
他们的这个民众呢，还是感觉的像之前呢，他们是什么样的受觉？
ดังนั้นในตรงเนี้ย
现在也是这种受觉感受的。
เวทนาที่เกิดขึ้นจากโดนไฟคอกไฟเผาเนี่ยยุกยาที่ลานเภสัชที่มันไปบรรเทาเกี่ยวกับเรื่องการ
所以这些苦受，他们
ทาแผลสมานแผลทั้งหลายที่เราทำกันมาเสียสละกันมาน้ำร้อนลวกไฟไหม้อะไรเงี้ย
被火烧啊，那我们曾经做过任何的一种
คิลานเภสัชประเภทนั้นทั้งหมดเนี่ย
疗愈、火啊，这方面的
แล้วก็อย่างอื่นก็ให้มีส่วน
药物啊，
ต้องให้ตรงประเด็นด้วยมันมีส่วนเขาเป็นไรก็ต้องให้ไม่มีเสื้อผ้า
做的这些的措施啊，来回答这些的我们也是要
สวมใส่แล้วก็บาตรไตรจีวรที่เราเคยถวายไว้ก็มีส่วนในทั่วกันนะผ้าไตรจีวรนั่นน่ะเขาก็มีส่วน
这一方面的，这方面的事情来对，有一些他们是因为
แขนขาดขาขาด
衣服啊，他们
ทุพพลภาพแล้วก็สิ่งที่เราสร้างองค์พุทธปฏิมากรมานั่นแหละให้มีส่วนในการสร้างพุทธรูปมา
缺乏衣物啊，就是不能做衣物啊，这方面的功德这个是
เขาก็มีส่วนแล้วมันจะเกิดขึ้นกับเขาเอง
但是有一些对他们这些一些业障啊，我们就把
ดำริเข้าไป มีส่วนในทั่วกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง
曾经供养过造佛像这方面的功德呢，就交给他们。
ความทุกข์ทางใจก็ต้อง
那他们
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันดับล้างช่วยดับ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 ช่วย ดับล้างช่วยดับล้างช่วยความทุกข์ในใจ
心内心这个内心的这种痛苦。
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ต้องเต็มที่เรื่อยๆพร้อมรู้พร้อมเห็นพร้อม
关于布的，就是不断跟所接触
นี่แหละที่มันมีอยู่เป็นอยู่นี่แหละ
跟所存在的、
ของรูปของนามของกายของจิต
所转化的，不管是自性的、受性的、身心识的，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ต้องเต็มที่
那些无关于布和不布的，就是根据
มันต้องคำว่าเต็มที่นี่มันต้องยิ่งกว่ารู้ยิ่งกว่าไม่รู้ยิ่งกว่าเห็นยิ่งกว่าไม่เห็น
所受的是就是超越它受的事情。
ยิ่งกว่ามีกายไม่มีกายยิ่งกว่าการมีจิตไม่มีจิตมันต้องยิ่งกว่าก็เต็มที่
超越就是对现实中有的超有点超越。
ไอ้กายมีอยู่แล้วจิตมีอยู่แล้วแต่มันต้องเต็มที่ยิ่งกว่ากายยิ่งกว่าจิตนะไอ้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้เนี่ยมันต้องเต็มที่
那么它的身心，
ให้มันยิ่งกว่ากายยิ่งกว่าจิตที่มันมีอยู่ปัจจุบัน
那么就是无关于布和不布的，这些就是得
ยิ่งกว่ารู้ไม่รู้ที่มันมีอยู่กว่าในอยู่ในปัจจุบันเนี่ยอย่างเงี้ย
超越当下的那一层就是
แล้วมันจะเป็นภาพการดับล้างช่วยเขาเองมากกว่าน้ำหน่อย
是那么放生不包的形成一种心的一样的，超越的心的。
เห็นบ้าง หัดให้หัดให้เยอะๆ
多给
นี่เป็นเรื่องของ เซียนน้อยเขาสมัยก่อนเขาก็เป็นสมุไรที่เราไป ปราสาทเข้ามาเขาเอง เขาก็มันก็มีเขาก็มาเขาเป็นหน่อเนื้อพระทางคุณที่มาจากองค์พุทธพระองค์หนึ่งนะเซียนน้อยเนี่ย
他也是
มาจากองค์มหาพุทธพระองค์หนึ่ง
也是
จากพุทธเกษตรหนึ่ง
成的，
เขานี่แหละ
就是的。
对，
อันนั้นกรรมที่มีกับเขาเนี่ยจริงๆเขาก็มีกับองค์พุทธะมาก่อนกรรมของคนในยุคนั้นที่ถูกเขาทำลายเขาฆ่าเนี่ย
业在佛陀住世时期的
ในยุคนั้นน่ะเขาก็มีกรรมกับองค์พุทธะมาก่อนในอดีต
业，在过去
ไปสร้างกรรมกับท่านมาสมัยเป็นโพธิสัตว์บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย แล้วนี่มันเป็นการมาใช้กรรมกันกับภาคส่วนขององค์พุทธะ ภาคส่วนขององค์พุทธะเรียกว่าหน่อเนื้อพุทธังกูล
佛祖的
ถูกแบ่งมาจากองค์มหาพุทธะ นี่เขาก็มาโปรดสัตว์ร่วมกับหลวงพ่อ
嗯，
หลวงพ่อมีสายสัมพันธ์กับองค์พุทธะองค์มหาพุทธะ
菩萨业
หลายพระองค์แล้วก็หน่อเนื้อพุทธังกูลทั้งหลายแล้วก็สายสัมพันธ์กับโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์ทั้งหลายหลายพระองค์ ดังนั้นก็จะมาโปรด สัตว์ร่วมกับท่านมาโปรดสัตว์ร่วมกันกับหลวงพ่อเนี่ยนะ ส่วนหลวงพ่อมาจากไหนไม่ต้องรู้ นะ ไม่ต้องรู้ ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้แต่ให้ตรัสรู้แทน แต่ให้ตรัสรู้ถามท่านแทน แต่หลวงพ่อจะเป็นสัดส่วนที่มาจากพระองค์ไหน มหาพุทธพระองค์ไหนไม่ต้องรู้แต่ให้ตรัสรู้แทน ไม่ใช่การตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏแทน
能够去帮助佛和世界
ดังนั้นหลวงพ่อเองมีสายงานจากองค์มหาโพธิสัตว์เยอะแล้วก็มีสายงานจากองค์มหาพุทธะเยอะที่สัมพันธ์กับหลวงพ่อมาด้วยกัน
当菩萨的这种
มาผสมผสานอานุภาพในการจบช่วยสังสารวัฏนี้บางครั้งบางคราวมันเป็นเรื่องของการมาใช้กรรม
对对，
เพราะความยาวนานมาขององค์พุทธมหาพุทธะเนี่ยกับสังสารวัฏกับสรรพสัตว์เนี่ยมันมัน
对佛祖
มันก็ต้องมีสรรพสัตว์ที่สร้างกรรมกับท่าน
都有啊，已经有来做佛祖啊，还有做菩萨。
มันก็ต้องมีสรรพสัตว์ที่เบียดเบียน
就是
สร้างกรรมกับท่านในยุคไหนๆก็ไม่รู้มันยาวนานจัด
有菩萨或者佛祖啊，
แล้วถึงช่วงหนึ่งมันก็มาใช้กรรมกันอะไรแบบนี้แต่มันไม่ใช่เป็นปณิธานดั้งเดิมขององค์มหาบารมีทั้งหลายที่จะมาเบียดเบียนสรรพสัตว์มันไม่ใช่ปณิธาน
就靠一个，但是这些都不属于本
มันไม่ใช่ปณิธานเลยแต่เผอิญว่าสรรพสัตว์มันสร้างกรรมกับท่านมาในยุคไหนสมัยไหนในยุคเป็นเดรัจฉานก็มี
呃，人造一些
ในยุคเป็นอมนุษย์ก็มี
什么这个业，
ในยุคเป็นมนุษย์ก็มีอย่างเงี้ยซึ่งมันโอ้โหมันยาวนานมากจนสาวกันไม่ไม่หวัดไม่ไหว
就
จะระลึกกันไม่หวัดไม่ไหว
都
แต่นั้นถึงเวลามันก็กลายมาเป็นรูปแบบของการใช้กรรมซึ่งกันและกัน
所以到的时候也会相互来
แต่มันไม่ใช่ปณิธานขององค์พุทธะทุกพระองค์หรือมหาบริษัททั้งหลายนะ
但是它不是属于说是
ที่จะมาเบียดเบียนสรรพสัตว์
由佛陀来或者是佛祖的这些，
ท่านมาจบช่วยสรรพสัตว์มาตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์
不是大悲的这种。
ดังนั้นในยุคนั้นก็เกิดกับญี่ปุ่นกันเยอะ ก็หลายหมู่หลายเหล่าพวกนี้ก็เกิดในญี่ปุ่น
那大家就是
รุ่นสมุไรรุ่น
日本这个
โชกงโชกุนก็เต็มกันไปหมด นี่โชกุน ดังนั้นเพราะเหตุอย่างเนี้ยมหาบารมีก็เลยต้องมาโปรดญี่ปุ่นกันเรื่อยๆ องค์ปรมาจารย์ท่านมอก็มาโปรดอยู่นานมาก ลูกหลานของท่านที่ ปฏิบัติคาอยู่ตามป่าตามเขานี่ก็เยอะมากละสังขารไปแล้วก็ยังอยู่คาป่าคาเขาเนี่ยหลวงพ่อก็เลยต้องมา มาปลดล็อกให้อย่างเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่ไปที่วัดในป่าในเขานั่นน่ะนั่นรู้ไหมบำเพ็ญจัดมาก สมัยเป็นนักบวชบำเพ็ญจัดมากแล้วก็มันมันก็บำเพ็ญเข้มแล้วก็อยู่กับตัวเองมันออกไม่ได้มันหนืดมันเหนียว นี่นั่นโน่นแต่ก็มีความเฉลียวใจอยู่ว่าถ้ามันอยู่แบบนี้มันโปรดสัตว์ไม่ได้ เพราะท่านเองก็เป็นจิตโพธิสัตว์ แต่เมื่อวานเนี่ยคลายเยอะมากท่านก็ไปพูดไปอะไรคลาย จากการ จากไม่เอาตัวไม่เอาเองในประโยคเหล่านี้ทั้งหลายเนี่ยมันทำให้ออกคลาย ช่วยได้เยอะ ทีนี้ก็ยังมีผลอยู่ เนี่ย เยอะมากบำเพ็ญแบบแบบมัมมี่เลยอย่างเงี้ยคือ ตายแล้วก็ไม่กินข้าวไม่กินน้ำกันแบบนี้แบบตายคาแบบนั้นมรณะกันแบบนั้น เยอะหมดในญี่ปุ่นเนี่ยรุ่นหลังๆหลวงพ่อก็เลยต้องตะเวนไปไงตามที่ต่างๆ ไปปลดล็อกตรงนั้นตรงนี้ แล้วผู้ที่สว่างสวายอยู่แล้วเขาก็พากันไปช่วย แต่ตรงไหนที่มันเคสหนักๆหลวงพ่อก็ต้องมาเองไปเอง ท่านต้องมาเองต้องไปเองตรงไหนเคสหนักๆแค่อนุสติธรรมดาทั่วกันไปช่วยไม่ได้ต้องอนุภาพด้วยต้องอะไรด้วยท่านก็ต้องไปเองเฉพาะหน้า อย่างเมื่อวานเนี่ยก็โอ้โห ท่านคลายเยอะมาก มาวิเวกที่น่าอยู่ไหมเมื่อวานเนี่ย น่าอยู่อืม เราเลยอยู่ซะเลย อยู่ตรงนั้นเลย ท่านก็ไปช่วย แต่มันเยอะมาก แล้วท่านเหล่านี้ทั้งหลายถ้าหลุดออกได้คลายออกได้เนี่ยจะเป็นจะเป็นกำลังในการจอบช่วยสรรพสัตว์เยอะมากเลย เพราะว่าเป็นจิตที่แน่วแน่เป็นจิตที่แบบ จริงจังต่อสัจธรรมจริงจังต่อนี่แหละมรรคผลนิพพานจริงจังต่อความหลุดพ้นแล้วก็จริงจังต่อการโปรดสัตว์ เพราะมีใจ แต่ถ้ามันปลดล็อกได้ทุกอย่างนี่มันจะเป็นมหากรุณาต่อสังสารวัฏอย่างยิ่ง อันนั้นเวลาที่บำเพ็ญทุกกิริยาก็ทุกข์สุดๆ เพราะมันจริงจัง มันก็เลยสุดๆทุกเรื่องทุกทุก ทุกก็สุดๆ นี่ถ้ามันปรับไปสู่มหากรุณาปลดล็อกได้ปลดล็อกตัวตั้งเอาได้มันจากไม่เอาตัวไม่เอาเองได้ทิ้งทั้งเอาไม่เอาได้ หมดตัวทรงอยู่มันก็อนุภาพของการคลายช่วยหลุดช่วยสังวัฏจะเยอะแยะมากมายมหาศาลไป เยอะหลายที่ หลายงวดแล้วที่หลวงพ่อมาเนี่ย แล้วก็เป็นลูกหลานองค์องค์ปรมาจารย์ตั้งมอเยอะด้วยที่ตกค้างอยู่
当时他的自己
ที่มาครั้งนี้เขาภาคที่ปนิมนต์เอาไว้ตั้งแต่มาครั้งก่อน เพราะมันมาไม่ทั่วถึงนะสิมันเยอะ ว่าทำไมถึงไม่ไม่มาทีเดียวให้มันจบหมด มันจัดไม่ได้ไฟมันมัน ไกลก็จะแย่ก่อน หลายวันจัด ไกลก็อยู่ไม่ได้แล้วมันลำบากหน่อย มันลำบากมันจะระบบมันจะรวน เนี่ยนี่มันก็ยังไม่ก็ยังไม่จบเดี๋ยวท่านต้องมาปิดอีกอีกไฟหนึ่งของท่าน อีกชุดหนึ่งอีกเทือกเขาหนึ่งอันนี้ท่านต้องมาเฉพาะไม่ได้บอกให้มาก น่าจะจบละ เพราะมันใกล้สงครามเต็มทีแล้วน่าจะจบแล้ว มันมีที่อื่นต้องไปอีก นี่ถ้ามันไม่ติดขัดด้วยเงื่อนไขทางสังคมเยอะแยะมากมายในท่านมารวดเดียวจบเลยเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนจบไปเลย ไล่ไปตรงนั้นตรงนี้ ไม่ต้องมานั่งเครื่องไปนั่งเครื่องกลับให้มันยุ่งยากทุกวันนี้เลย
在这个地方
ไอ้เงื่อนไขสังคมในยุคปัจจุบันมันเยอะเกินไป
现在当现在这个地方来还是有，甚至这些
มันทำให้มันทำให้มันนั่นแหละ
导致对方
การโปรดมันก็เลยไม่ไม่ต่อเนื่อง
能够做这一个。
ท่านโปรดหมดทั้งนักบวชทั้งพวกสมุลงสมุไรอะไรมันตกค้างตรงนั้นตรงนี้ก็รู้แล้วแต่ผู้มีอธิวาสนาก็เท่านั้นแหละอืม
因为
แต่มันคาใช้วาสนาไปในทางสร้างกรรม
导致的话，到
มันคาใช้วาสนาไปในทางสร้างกรรมกันไง
到另外一个
วาสนามันไม่สว่างไสวให้กับสรรพสัตว์มันไปสร้างกรรมซะวาสนาอยู่กับวาสนาซะมันถึงได้เกิดกรรมขึ้นมากมายกับโลกธาตุสังสารวัฏท่านก็มาต้องมาสรุปให้สรุปให้ ทุกภพทุกชาติแห่งการอุบัติเกิดขึ้นเนี่ยต้องโปรดสัตว์กันนะ อย่าอยู่กับตัวเอง อย่าเพื่อตัวเองอย่ามัวแต่เพื่อตัวเองอย่ามัวแต่อยู่กับตัวเองแบบชั่วคราวไอ้ตัวเองก็ชั่วคราวชาติหนึ่งก็ชั่วคราว ชาติหนึ่งก็ชั่วคราวชาติหนึ่งก็ชั่วคราวความเป็นรูปเป็นนามนี่ก็ชั่วคราวชั่วคราวชั่วคราว แต่ถ้าไปติดมันแล้วมันจะกลายเป็นชั่วช้า ไม่ใช่ชั่วคราว มันจะกลายเป็นวิบากวนเวียนอยู่กับสิ่งที่ติดมันก็ชั่วช้าช้าชั่วกันชั่วกลับ
过后。
วนเวียนลำบากอยู่นั่น สร้างกรรมใช้กรรมสร้างกรรมใช้กรรมก็วนเวียนอยู่ไอ้เรื่องสร้างกรรมใช้กรรมเนี่ยก็ ช้าชั่วกันชั่วกัป เมื่อไหร่จะสว่างช่วยสังสารวัฏสักที ผู้มีบารมีทั้งหลายเมื่อไหร่จะ สว่างช่วยสังสารวัฏสักที มัวแต่อยู่กับตัวเองมัวแต่อยู่กับตัวเองมัวแต่อยู่กับไอ้ภพไอ้ชาติ ตัวเอง ท่านก็ต้องมาพาให้อยู่เรื่อยๆพาโปรดเรื่อยๆ แต่ในงวดนี้ท่านไม่เอาเรื่องความเป็นกษัตริย์ท่านสละราชบัลลังก์เลยในยุคนี้ท่านท่านไม่สละแบบนี้ท่านก็ต้องมาเกิดใต้ร่มเศวตฉัตรอีกรุ่นหลังๆนี่มาเป็นกษัตริย์ต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลย เพราะว่าท่านต้องสละให้ดู ไม่งั้นไอ้พวกเรามีที่ผู้มีที่วาสนาทั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่สละ มันก็แข่งกันเอาแข่งกันเอาแข่งกันเอาแข่งกันมีแข่งกันเป็นแข่งกันเป็นแข่งกันได้แข่งกันได้ ยุคนี้ท่านก็เลยต้องสละ วางแผนสละมาตั้งแต่ก่อนเกิด ต้องเกิดแบบไหนเกิดอย่างไรจุติยังไงท่านวางแผนมาตั้งแต่ก่อนเกิด ต้องมาอยู่ในรูปแบบของการนำพาสละออกยังไง ไม่งั้นไม่จะวกกลับเข้าไปแข่งกันเอาเหมือนเดิมลูก เหล่าบริวารเหล่าบริวารหน่อเนื้อพระทางกูลทั้งหลายโพธิสัตว์ทั้งหลาย สายงานผู้โปรดสัตว์มีแต่สายกับสายอย่างเดียว ไปติดตัวชั่วช้านี่แหละ ไปติดตัวชั่วช้านี่แหละ พอลงมาแล้วมายึดติดในตัวเองปั๊บก็เริ่มก็เริ่มก็เริ่มช้าเลยไง ช้าชั่วกันชั่วกลับเลยในเนื้อหาตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์มันก็ช้าไปชั่วกันชั่วกลับ มันไม่อาจจะตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ได้แบบทันท่วงทีมันช้าไปเลย ไม่รู้จะไปตรัสรู้ช่วยเขาตอนไหนเพราะตัวเองมัวแต่ติดมัวแต่ยึดในตัวเองอยู่ ไม่รู้จะไปตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ตอนไหนเพราะตัวเองมัวแต่ยึด ตัวเองอยู่ติดตัวเองอยู่ มันก็เลยช้า จึงเป็นที่มาของคำว่าชั่วช้า ส่วนเลวทรามก็ต่อให้ไปแล้วไง เลวทรามก็เพราะว่าไปสอนให้เขายึดเหมือนตัวเองไปสอนให้เขาติดเหมือนตัวเองหลงเหมือนตัวเองนี่ก็เรียกเลวทราม ตัวเองวนยังไงก็ไปสอนให้ทุกคนอื่นวนอย่างตัวเองนี่มันเลวทรามจริงๆ
なんかえらい、なんかお僧侶の方かなんかかな。だから。ああ、これ、キーン。枯れさん時がね。
เนี่ยขยันจัดทิพไปขยันจัดทิพมาโปรดเหมือนกันเลยกูขยันขึ้นขยันลงขยันลงขยันขึ้น จัดทิพขึ้นจัดทิพลงอยู่เงี้ยขยันขึ้นขยันลงอย่างเงี้ย วางแผนแล้ววางแผนอีก เหมือนกันเลยไม่ต่างอะไรกันเลย นี่อยู่ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวกูก็ขึ้นไปอีกแล้วเดี๋ยวกูก็ลงมาอีกแล้วเนี่ยขยันขึ้นขยันลงไม่ต่างอะไรก็จัดที่โปรดสัตว์นี่เลยเดี๋ยวไปเดี๋ยว ไม่ต่างอะไรกันเลย นั่นแหละมันชั่วคราวหมดอุปโลกชั่วคราวหมด อย่าให้มันชั่วช้า ทุกอย่างมันชั่วคราวเราอย่าไปชั่วช้า อย่าไปหลงลงหลักปักฐานอุปทานเข้าไปในสิ่งนี้สิ่งนั้นอะไรหลงยึดซ้อนเข้าไปซะจนกลายเป็นช้าไปหมด ทำไมต้องช้ามันก็ต้องไปใช้วิบากเพราะตัวเรายึดติดนั่นแหละมันก็ต้องวนเวียนไปใช้วิบากมัน เลยช้าเป็นกันเป็นกับอยู่นั่นกว่าจะตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ โอ้ยกี่กันกี่กับช้าอยู่นั่น ชอบหินก็ไปเกิดในหินชอบต้นไม้ก็ไปเกิดในต้นไม้ชอบอะไรไปเกิดในนั้นไม่ช้าได้ไง ชอบอะไรไม่ได้เลยชอบอะไรไปเกิดในนั้นสิ่งนั้นเลยอ่ะ ที่ชอบที่ชอบอ่ะ ไม่ไม่ช้าได้ไง ไปเวียนว่ายเป็นภพเป็นชาติเป็นภูมิตรงนั้นตรงนี้ช้าชอบธรรมชาติตรงไหนก็ไปเกิดที่ธรรมชาตินั้นเลยเป็นเทวดาอยู่ในธรรมชาตินั้น สร้างเจดีย์ขึ้นมาองค์หนึ่งชอบโอ้โหสิ่งนี้สร้างขึ้นก็ไปเป็นเทวดาประจำอยู่องค์เจดีย์เลยแล้วมันจะไม่ช้าได้ยังไง ความชอบแต่ละความชอบเนี่ยมันสร้างอายุรกรรมในภพภูมินั้นให้ยาวนานแค่ไหนดูที่ปริมาตรของความชอบว่ามันลึกขนาดไหน ถ้ามันชอบแบบติดจิตติดใจนี่โอ้มึงเอ้ยจะเป็นเทวดาตอนนั้นนานมากเลย เฝ้าอยู่นั่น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 นานมากนี่แหละกูกูเลยก็เรียกว่ากูก็เลยเรียกว่าชั่วช้า มันช้าเป็นการเป็นกลับ กูจะออกจากตรงนั้นได้ สร้างพุทธรูปขององค์ชอบสวยงามมากเป็นเทวดาประจำพุทธรูปเลยเวลาละสังขารมาแล้วมึง มันเป็นเทวดาที่ไปไหนไม่ได้ไง มันเป็นเทวดาที่คาอยู่ตรงที่ชอบนั้น มันไปไหนไม่ได้ มันเฝ้าอยู่ตรงนั้นเลย นี่ก็เหมือนกันชีวิตสรรพสัตว์ทั่วไปก็เหมือนกันชอบไร่ชอบนาชอบพื้นป่าชอบลำธารชอบเขาชอบน้ำตายมันก็อยู่ตรงนี้อีกตายตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้นอีกตายตรงนั้นก็อยู่ตรงนู้นอีกอ่ะที่ชอบที่ชอบ ไอ้พวกนักท่องเที่ยวก็เหมือนกันไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ไปเกิดไปหลงชอบธรรมชาติที่นู่นตายหาที่บ้านตัวเองจิตวิญญาณไปจุติตรงที่ชอบนั่นเลย เป็นลูกเทวดาอยู่ตรงนั้น เห็นไหม จากชั่วคราว มันกลายเป็นชั่วช้า เพราะมันไปติดของชั่วคราวนี่แหละ ชีวิตชั่วคราวร่างกายชั่วคราวอารมณ์ชั่วคราว จิตชั่วคราวปรุงแต่งก็ชั่วคราวสัญญาก็ชั่วคราวไอ้ที่มันไปติดของชั่วคราวมันก็เลยกลายเป็นชั่วช้า แทนที่มันจะชั่วคราวแบบแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปหลุดไปหลุดไปทิ้งไปทิ้งไป มันพอไปยึดมันปั๊บมันก็เลยไม่ยอมแล้วแล้วไปจากมัน
抓起来
มันก็เลยกลายเป็นช้า
过了，就不愿意，就是然后就
จากชั่วคราวก็เลยกลายเป็นชั่วนาตาปี ชั่วกันชั่วกลับ เห็นไหมล่ะ ไปอยู่ในแหวนบ้างไปอยู่ในเพชรนินจินดาบ้างเพราะมันชอบ
戒指啊，喜欢戒指啊，
ไปเป็นจิตวิญญาณในนั้นต่อไปอีกเห็นไหม
对，送了。
ก็เลยต้องพามา
所以就
ให้มันพามาเสียสละมันจะได้ออกจากคำว่าที่ชอบที่ชอบ
带来嘛，带来一些奉献，从那些所喜欢的里面脱离，
พาโปรดเรื่อยๆ
不断的带去度化。
ทั้งโลกใบนี้ให้กูกูก็ยังไม่เอาเลยจะเอาไปทำไม
世界都给了这个他们都不要的，要来干什么？
แค่มีกูก็เหนื่อยแล้ว
光是有我，
แล้วกูจะเอาไปทำไมแค่มีกูขึ้นมาเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วมันก็เมื่อยแล้ว
那当时是有我起来就就不累了。
แต่เพราะเหตุว่ามันมีมหากรุณาต่อสรรพสัตว์อยู่ก็เลยต้องอุปโลกแล้วอุปโลกอีกอยู่นี่
但是因为有大悲，有大悲众生，所以才要去做这卖
ไม่ใช่ดับหนีไม่ใช่หลุดหนีไม่ใช่พ้นหนีไม่ใช่ว่างหนีไม่ใช่ตัดหนี
不是去逃避，不是解脱逃避，不是空逃走，不是剪掉逃开，
แต่มาตัดช่วย มาดับล้างช่วยมาว่างล้างช่วย
而是来帮助剪，来帮助着心体，帮助着空性体，不是
ไม่ใช่ว่างหนี เพราะว่ายังมีมหากรุณาอุปโลกอยู่เพราะสังสารวัฏยังเป็นเหตุอยู่
因为还有大悲护佑着，有众生为因，有轮回世界为因。
เพราะว่ารากฐานดั้งเดิมแท้ของท่านเนี่ย
因为从头它的那个根本的话，
ไม่ได้มาจากความปรารถนาพ้นทุกข์
不是源自
ฟังดีๆนะ
从痛苦中，
ไม่ได้มาจากความปรารถนาพ้นทุกข์ของท่านมันเป็นรากฐานที่มาจากมหากรุณาแห่งองค์มหาพุทธะ
不是发愿去从这个根本是源自于佛祖这个根本，源自于大慈大悲。
มาจากมหากรุณา ดังนั้นมันไม่อาจจะไปอยู่ตรงที่พ้นไม่พ้นได้เลย
解不解脱这个
ต้องเสถียรไปกับสังสารวัฏอย่างเดียว
得将整个轮回世界去帮助
พ้นช่วยพ้นช่วยพ้นช่วย
帮助解脱。
มันอาจจะมีความปรารถนาอยากพ้นทุกข์
他
บ้างในบางครั้งบางคราวสมัย
也有时候就是想要从
ยังไม่กลั่นกรองเนื้อหาตรัสรู้ก็เพราะว่าอะไร
解脱这些东西没有还没有的究竟的时候，
ก็เพราะว่าท่ามกลาง
没有造成的
ความทุกข์ของสรรพสัตว์
因为在
แล้วมันเบื่อมันหน่าย
众生在这种苦痛中，他会特别的厌烦。
แต่ตอนนี้มันไม่มีความปรารถนาพ้นทุกข์อะไรทั้งนั้นเลย
但现在根本就没有什么想从中解脱
มันเป็นเนื้อหาที่พ้นช่วยอย่างเดียว
就就只有帮助解脱的作用，
มันไม่ได้มีความปรารถนาในเรื่องนิพพงนิพพานตามคติของโลกเลย
对，没有说是觉得流行的这种思想世界上的这种要涅槃，
มันล้างอย่างเดียว ของท่านนี่ไม่เกี่ยวกับนิพพานไม่นิพพานโดยดุษฎี
现在就是清然后它都没有跟不涅槃无关。
ของท่านนี่ไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นโดยดุษฎีเลย
然后的话就是跟解不解脱无关，
อย่างเดียวเท่านั้นคือสังสารวัฏอย่างเดียวเท่านั้นคือสังสารวัฏ
唯一就是众生，唯一就是世界，就度化吧，就清洗吧。
โปรดไปเลยล้างไปเลย